สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนอครับผม
พี่กูส่งสี่สิบมาให้ดูอีกแล้ว
วันนี้มาบุกครัวเชฟกระทะจวดครับ
เฮ้ยพวกนี้พวกเล็กมีขายเปล่าวะ
เชฟ
ประมาณ
สวัสดีครับผม
เชฟ เมนูอะไรวันนี้
ว่าแต่ไก่อบอ่ะไก่ไก่ไก่อบปี๊บอ่ะ
ฮะ ไก่อบปี๊บ
อืมไม่ใช่ไก่อบฟางนะ
อ๋อ อ่า แล้วอะไรอบ
เอาเอาถ่านอบ
เอาถ่านอบเอา
ใช่ เหมือนทำใน TikTok อะเห็นเขาทำ
โอ้โห
TikTok ทำไมมันทำกันจังวะ
อ่าอ่า อ่า โอเค
ดูดิว่ามันผลลัพธ์มันจะออกมายังไง
โอเค เดี๋ยวให้เชฟกระทะจวด
อืมเดี๋ยวตินไปเผาก่อนมันลอกไม่ออก
ทำ โอเค เมนูท่ามกลางสายฝนครับ
อืม
ฝนตก
เดี๋ยวข้างใน
ขั้นตอนต่อไปก็เนี่ย หมักเครื่องครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เครื่องหมักเครื่องหมัก
เครื่องหมัก มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีพริกไทย มีกระเทียม
อ่า
รสดี อย่าให้ขาด
รสดีขายไม่ได้
อืม ไป โอ้โห นัวแน่นอน
หนูแน่นอน
ครับผม อันนี้หมักไว้สักประมาณสักยี่สิบนาที
อ่ะ
แล้วก็
ซอสหอยนางรม
ตามด้วยซอสหอยนางรมครับผม ลงไป อือหือ
มันจะได้หวานๆหน่อย
เรียนหวานหน่อย
นะครับ ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลยเอาเลยครับ
ทำกินเองครับผม
อืมทำกินเอง ไม่ตัดเล็บไก่หน่อยนะเพื่อน
เออลืมตัด แล้วตัดทีหลังได้
เออเดี๋ยวตัดทีหลังได้ โอเคครับ
ไม่ตัดไม่ตัดเลยก็ได้นะ ไม่มีใครกินหรอกมันเล็บไก่อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหไม่กินได้ไงนะของอร่อยนะ
อืม
ตีนไก่เนี่ย
เล็บมันนะ
เล็บอยากไปกินมันดิ
เอา
อ่ะ ให้เชฟกระทะจวด
มาเครื่องก่อนแป๊บ
หมักเครื่องแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า
มันจะกินได้ปะ
จะน่ากินขนาดไหน จะกินได้ไหม มันลุ้นมันวิทไออบไก่เนี่ยอบไก่นี่คือต้องลุ้นนะ
ไอ้ลุ้นเนี่ยไอ้ไอ้
ว่าจะสุกหรือไม่สุก
หรือจะไหมหรือไม่ไหม
เออ
ไอ้อร่อยนี่ช่างหัวมันเอออร่อยหรือไม่อร่อยนี่ช่างหัวมัน
เออ เอาเอาลุ้นตรงไหมหรือเปล่า ก่อนตอนเนี้ย อันนี้เป็นไก่บ้านแท้ๆครับ ซื้อมา
ในบ้านครับ
สองร้อยห้าสิบได้ไหม
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาท โอ้โห เอาเอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่ครับ
เฮ้ยอ้าว นี่อะไรเพื่อน
ใบ ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
เออ
กะเพราทำไมมันเป็นเรียวๆอย่างนี้วะ
เออ นั่นแหละใบกะเพราแหละ
โอ้ยเอา
นี่เด็ดแน่คราวเนี้ย
ทีเด็ดทีเด็ดเอาจัดไปแหม
อืม ใบกะเพราใส่ใบกะเพราหน่อยนึง
สูตรใครก็สูตรใครสิครับ
เออ
กว่าจะได้เมนูนี้ต้อง
อืม
ทำลายของในครัวครับ ไม่
มัน อันนี้มันปี๊บมันเข้าไม่ได้ไง
ปีมันก็ไม่ได้ เออเอา
ติดหูเนี่ย
อ่ะเออเอาตัด
เออตัด ตัดแม่งเลย
โอ้โห อุปกรณ์เพียบไม่มีปัญหาไป ไหน
มันพังแล้ว
ไหนไหนพังตรงไหน
เมื่อเมื่อกี้มันโยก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 มันพังแล้วมันต้องตัดออก
เออเลยเลยเอออันเนี้ย
นะ
ปี๊บเข้าไม่ได้ครับ
อ๋อเข้า
อืม
ก็เลยต้องอันนี้
อ๋อเพราะมัน
ต้องอันนี้
นี่
ดูไม่ออกอีก
มา
เออหายไปหม้อหนึ่งแล้ว
กำไรสี่ห้าล้านสี่ห้าล้าน
เออไฟก็พร้อมแล้วครับ
แค่สองคันนี่มันก็
อ่ะ
วาง
วาง
นี่สองคันนี่มันต่อเสร็จมันขายมันก็
นี่วาง
วาง
คืนแล้วใช่ปะล่ะ
เหล้าขาวอันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้น้ำเปล่า
โอ้
เสียไม้ไม่ยอมทำเหมือนเขาเว้ย
เอาเอาเอา
อืมเครื่องออกหมด
แต่ นี่ถ้ามันเป็นรถสี่ร้อยนะมันจะฮอตมากเลยอะมันเป็นรถสามร้อยมันธรรมดานะแต่ก็ถือว่าโอเคสามร้อย
ชิป
แป๊บ
เนี่ยครับจะจะ
ดูดิว่ามันจะกินได้ไหม
เออว่ามันจะไหม้หรือเปล่า
มันจะไหม้หรือเปล่า
เอาแบบไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้ใช่ไหม
อืม
โอเค
เอาแบบไม่ไหม้
อืมจัดไปครับ
โอเคมาดูครับผม มาลุ้นกัน เมนูนี้ได้ลุ้นแน่นอน
มา ก่อนเราไม่รู้อ่ะเราเพิ่งทำครั้งแรก
อ่า
อืม โอ้ยห่อนกับห่อน
ไปเที่ยวไหนกันไม่รู้ระยองมั้งอยู่สวนทุเรียนเลยน่าจะระยอง
เดี๋ยวก่อน
ก็น่าจะทำข้างนอกก่อน
อืมน่าทำข้างนอกก่อนนะนะ
เออ
มันแบบนี้กัน
ล้มกลัว
ว้า
ไป
เขาบอกว่ายี่สิบนาทีอ่ะ
ชวบ ยี่สิบนาทีครับผม ว่างั้น
ในเห็นใน TikTok นะ แต่เราไม่รู้
อ่า อ่า มาลุ้นกันครับ นี่ไปข้างล่าง ก็เหมือนย่างเลยนะ ช่างเบิ้มเช็คดูก่อนครับ ผ่านไปสิบนาที
ช่วงย้ายรถมาสิ
ชวบ โอ้ย
อ๋อ
เป็นยังไง
กำลังได้เรื่องครับ
เป็นยังไง
นี่ผ่านไปสิบนาทีครับผม
เป็นยังไงอีก
โอ้ที่จริงต้องเอาน้ำใส่ก้นหม้อ
เออไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันหยดลงเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอง ไม่มีน้ำเลยเหรอ
อืม
ไม่มีเลย มันแห้ง
เดี๋ยวใส่นิดนึงใส่นิดนึง
แต่โอเคเลยอะแต่ถ้า
อืมโอเค โอเคอยู่
ไม่ไม่มันจะมีกลิ่นไหม้เหม็นไงแค่เราเราต้องเอาน้ำใส่หน่อยเอาน้ำใส่หน่อยน้ำใส่หน่อยน้ำเปล่าใส่หน่อยเออเออจริงเหรอใส่น้ำ
ต้องไปอบฟางมันหยดลงเองนะ เออลง
อืม
เออ จริงเหรอใส่น้ำ
เออ
แต่อีกอีกอีกใส่ไปเลยให้น้ำมันเดือด เออ
อ่าจัดไปครับ
โอเค
ทีนี้ทีนี้มันก็จะมีไอน้ำขึ้นมามัน
เออ
มันจะไม่ไม่เกรียมมากนะ มันจะ
เออ
ไม่เครื่องมันตกลงมามันไหม้
อ๋อ
แห้ง
อ่ะ รอลุ้นกันอีกทีครับอ้าวจัดไปอู้
เตะขวดคว่ำไม่ได้กิน
เตะว่าว่าเออไกลแล้วไกลแล้วเดี๋ยวถามพึ่งก่อน
วับ เออใกล้แล้ว อันนี้คืออะไร
น้ำผึ้งครับน้ำผึ้ง
โอ้โห
น้ำผึ้งป่าครับ
น้ำผึ้งป่า เพิ่งหามาจากป่า
โอ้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 
เพิ่งหามาจากป่าเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
เออ มันต้องให้เสียงน้ำเดือดงั้น
หอมหอมหอม
อืม
เออปิ๊บได้อยู่ขอดมปิ๊บไปหน่อย
เออแม่งยอดหน้า
ผมก็ให้ดมไม่เฉยกูไม่ให้มึงเอาก้มหน้าเข้าไปเออ
โอ้โหเหลือง
เดี๋ยวนะครับ สุกแล้วแหละ แต่เดี๋ยว
เอาหาไหมเอาหาไหม
เอาหาไหม
เฮ้ยไม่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 เอาหาไม่เอาหา
พี่ว่าจะเอาหา งัดเหล็กปุ๊บเดียว
สุกอยู่แล้ว
อืม
จริง ๆ มันสุกแล้วแหละแต่เรา
ครับ
อีกสักนิดนึงเอาโรยน้ำผึ้งกัน
โอ้โห
เห็นไหมน้ำมันต้องเดือดอย่างนี้
เออ น้ำผึ้งเข้าไปนี่จะจะหวานเลยนะเนี่ยนะ
หวาน
โอ้โหเหลือง
สรุปแล้วให้เนื้อหลุดกระดูกหรือให้กระดูกหลุดออกจากเนื้อ
อืม
เออ
มาดูตอนกินเถอะแล้วเนี่ย
เออดูครับ สวยงาม สวยงามเหลือเกิน
อืมไปเดี๋ยวก็ครอบครอบครอบไว้ก่อน
เอาอีกรอบครับ
นะ อีกรอบอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งอาจจะเอาแบบไม่ไหม้นะ
เดี๋ยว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 เอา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 น้ำเครื่องมันเทกัน
เอาแบบไม่ไหม้นะพี่นะ
และอีกรอบก็พอดีแหละคนเปิดเมา
เออ
คนบันเมา
เขี่ยไก่คว่ำตกไม่ได้กิน
อ่าครับ มาลุ้นกันอีก
อืม
ทีหนึ่งได้กินแน่นอนไม่ได้ไม่ได้ทิ้งอ่ะ ไม่ได้ทิ้งไปนู่นอ่ะ
แล้วแต่มันเหลืองดี
เราเห็นความเป็นจริงไปแล้วครับ ก็เนี่ย น้ำจิ้มก็ต้องรอกันเลยทีเดียวแหละ
ได้กินแน่นอน
วันนี้ได้กินแน่นอน ไม่พลาดไม่พลาดครับ
อันนี้วิธีเปิด
ฮะ
วิธีเปิดเอ่อกระเทียมกระเทียมดอง
ไหน ไหน อ่ะ
เฮ้ย มันทำไมไม่เหมือนในคลิปวะทำเหมือนเขานั่นแหละงั้นอ่ะ
เออ จบ งานนี้จบพลาดแล้วโถ่เอ้ย
โอ้ยตาย
นึกว่าจะมีทีเด็ด
อืม
เอาโอ้โห
เดี๋ยวนะช้อนช้อนช้อน
สี่ยี่ห้าเลยป่ะ
หัวมันลงไปด้วย หัวหนึ่ง
กระเทียมดอง ถึงจะถึงจะได้รู้ว่าเป็นกระเทียมดอง
อ่า ใช่นี่คือน้ำมันจะได้ไม่เค็มมาก
ครับ
อืม ไม่เค็มไม่เปรี้ยวมาก
เอ่อน้ำกระเทียมดองจะมีความเปรี้ยวแล้วก็หวานเนาะ
ใช่
ผสมกันลงไป
น้ำมันจะได้เยอะหน่อย
ครับ
คือถ้าเราไม่ใส่กระเทียมดองเนี่ย มันจะ มันจะเป็นหนักน้ำปลาไงคราวเนี้ย
อ่าหนังน้ำปลาก็ทำให้เค็มไป
ทำให้เค็มไป
อ่า มันจะน้ำจิ้มมันก็จะเป็นแบบว่า จะเค็มเค็มน้ำปลามากเกินไปนะก็
เค็มปี๊ดเค็มปี๊ดโคตรอะนะ
เพราะว่าน้ำกระเทียมดองเนี่ยจะจะมีความหวานของของกระเทียม
อืม
อ่านั่นแหละ แล้วก็มะนงมะนาวก็ลงไปเลยครับโอ้ไม่ยาก
เดี๋ยว
อันเนี้ย ข้ามเลยนะ
ๆห้ามห้ามขาด
ขาดไม่ได้ โอ
โอ้ยมันมัน้มันหกมันหกว่ะ
ย
มันหกมันหกหน่อยเดียว
หกตลอด
อืม
โอ้ย
มัน หกหน่อยเดียว
ปีเดียวกันเดือนเดียวกัน
ชิม
อู้ขัก
ฮะ
ขัก
เฮ้ย
โอ้ย
ฟินเลยว่ะ
โอ้ย
ดูหน้าแล้วแล้วฟินเลยว่ะ
ขักอีหลี
อื้อหือดู
เอาจริงนะคือไก่ไม่ไม่หรือไม่ไม่ช่างหัวมัน
ไม่ไม่ใช่ อื้อหืออะไรหรอก
จะเอาข้าวกินกับน้ำพริก
ไม่ใช่อื้อหืออะไรหรอก
อะไร
เอาเงินไปจีบมันเลย
แสบตา
มึงเพื่อนกูไอเวนอืม น่ะ
โอเค
อืม
นี่
น้ำพริก
ไปครับ ไปจัดเมนูกันเราวันนี้
เอา
เอาเลย โอ้โห
เอา
หลายช่องเหลือเกิน เอา
ไม่เห็นแสงเข้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนแสงบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดก่อนก็
เออ นี่นี่นี่
เห็นบ่เห็นบ่ทางเนี่ยไม่เป็นไหน เป็นไหน
สุดยอดเลยครับผม
โอ้หอมว่ะหอมว่ะหอม
หอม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 
หอมว่ะ
โอ้โหย
หอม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 
ได้เรื่องได้เรื่อง
อืม
แหม่
เบิ้ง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 
เออหอมหอมหอม
ดูดู
เฮ้ยมีการบอกว่าซื้อไก่หาดาวว่าไปใส่ปีประสันมา
เออ
คนอย่างเงี้ยบ่เสียคน
โอ้น้ำเดือดปุดๆเลยอ่ะ
ดูน้ำดูน้ำนี่ ดูน้ำนี่
โอ้โห ได้เรื่องได้เรื่องเลย
เออ
สุกไม่สุกแล้วเราจะรู้ไหมสุกไม่สุก
สุกแล้ว
สุกแล้วพี่
ฮะ
สุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกนะ กิน
อืม
เนี่ย
ไก่ดิบเป็นพยาธินะ
เฮ้ยโอ้โหขนาดนี้ไม่สุกได้ไง
เป็นไหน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 
กูว่าเตะเหล็กไม่ได้กิน
เป็นไหนเป็นไหน
เออกูว่า
เบิง
เนี่ย
ไม่ได้แดก
เบิง
หมุนกล้องไปหมุนกล้องมาไม่ได้แดกเดี๋ยวกูหาขาดก่อน
เบิง ฮะโยเห็นแล้วแต่ว่าแล้วบ่บานอ่ะ นี่นี่เบิงเบิงเบิง
อืมอื้อหือ
อืม
โอ้ย
เอ้
ไปที่ไฟที่ไฟ
ย
โอ้
สีกเลย
โอ้ย
เอ้ยสายเพื่อน
เออเออ
สายสายสายไทยไทยเออ
เออถ่ายอยู่
เอ้ยพี่
มันร้อนนะฮะให้กูเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลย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 
เออเอาเลยพี่
เอาเลย
โอ้โหกินเป็นตัวตัวๆเหมือนหนังจีนเลยเนี่ย
เออ กินแบบในหนังเลย
เออ
แบบในหนังเลย
เออ
โอ้วบ้าเออร้อนโอ้โห
อดเอาหอนอดเอา
โอ้โห
เนี่ย
มามาครับพี่น้องครับ
เอา
จัดไปครับผม
ถึงทีใครก็เอา
ถึงที่ใครก็
กูได้ขาแล้วพอไม่น่าไม่น่าไปทาน้ำผึ้งว่ะ